โอ้ ไปเลย go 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 ไปแล้ว เออเพิ่งรู้ว่ามนุษย์นี่วางไข่ในน้ำได้เว้ยเพิ่งรู้
ว้าว ให้ดูก่อน น้ำจิ้มก็ยังเหมือนเดิมนะครับสถานโลกา
Nature Trip สวัสดีครับ
ครับ
นัดเจ็ดโมงใช่ไหมพี่วันนี้
เจ็ดโมงยังไม่เห็นโผล่กันเลย
เจ็ดโมงสิบนาที
คนที่นัด
จะรอดูสภาพคนนัด
ขนาดเตรียมพร้อมมาเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
น้ำมันหมดครับรองเท้าพังด้วยเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน
ชิบหาย
น้ำมันหมดแล้วทำไมไม่เข็นไปปั๊มเข็นมาที่นี่ทำไม
มันจะถึงนี่ก่อนยืน
เจ็ดโมงสิบห้าโอ้ ต่างจากเมื่อกี้ห้านาที และแล้วอีกคันหนึ่งก็มาถึง นี่ เป็นไงเดินทางมาไกล
โอ้ไกลไหน
คันนี้เจ็ดโมงยี่สิบ
หยอดวันละร้อยเลิกกินเบียร์ก่อนไหม
วันนี้เดี๋ยวเราจะไป น้ำตกคลองบุญมาก
เราจะอยู่ที่อำเภอแก่งแมวป่ะ
เกือบเกือบถึงแก่ง หรือมันเป็นแก่งก็ไม่รู้อะ
ก็ไม่ ระยะทางก็ไม่ไกลมากกำลังดีสำหรับเรานะจากที่นี่ไป
อยู่ห่างจากตรงที่เราอยู่นะตรงนี้ประมาณสักสิบห้ากิโลนะครับ
แต่มันไปไม่ได้สิบห้าโล
แต่สิบห้าโลนี้เราต้องปีนเขาขึ้นไงเราเลยต้องอ้อมเขาประมาณร้อยกว่าโล
เกียร์ตะกายขึ้นเขา
อ่าต้องตะเกียกตะกายขึ้น
มันก็เสียดายเลย เดี๋ยวเราไปก่อน
หายไวนะพี่ เมื่อกี้มาสี่คน
มามา มาสี่แล้วสามครับ
เหลือสาม
ไปสามแน่วะ
เกิดอะไรขึ้น
รถพังเหมือนเดิม
ท็อป
โน่นโน่นโน่น
ท็อปไปมวยหนึ่งท็อปไปมวยเพชร
กำลังขี่ยูเทิร์นอยู่โน่น
ท็อปมวยเพชร
แม ว <laughs>
มวยเพชรเอ้าเชี่ยไปไหนมาเนี่ย
กลับไปเปลี่ยนรถ
เขาไปไปรีเทิร์น ไกลนี่
หลังจากที่เราช่วยคนประสบอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้นะครับ คนของเราก็เกิดอุบัติเหตุเอง
อุบัติเหตุนี้ตกข้างทาง
รถไม่สมบูรณ์ครับรถไม่สมบูรณ์เลยต้องเอาไปเก็บเข้ากุก่อนนะไปเอา รถที่สมบูรณ์ที่สุดมาไปเดินทางต่อ สุดท้ายก็เอาเลเซอร์มา ได้แล้วแล้วมั้ง นี่เนื้อร้านเดิม
ตับตับตับ
ซื้อกุ้งด้วย
เอาพริกป่นมาไหม
เอากุ้งไปทำผัดไทยครับ
อ่า
พี่เอามาไหมพริกป่นอ่ะ
ไทยเรามี
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาที
อากาศโคตรร้อนเลย
นัดกันตั้งแต่เจ็ดโมง
ใครจะมาเที่ยวนะครับมาหน้าหนาวนะมอไซค์อะ
โคตรร้อนเลยสามสิบโลถึงละ
สิบโลแล้ว
สามสิบโลโดยประมาณ ไปเดินทางต่อ ใช่เหรอวะ มันแปลกๆวะ
ไม่ใช่ก็กลับแค่นั้นแหละ
เออ
น้ำแห้งน้ำแห้ง
ไม่มีน้ำเลย
เขาแนะนำว่าอย่าขึ้นดีกว่า
เออ น้ำน้อยมากนะครับ น้ำน้อยมากตรงนี้แหละเนาะพี่ตีเนาะ
ดูก่อนข้างบนอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ไม่แน่
เออเออดูอีกหน่อยนึง ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนอีกนิดนึง
อะไร โอ้ย
มีที่ทิปกลับมาแล้วเว้ย
เละเลยนะ
หนีทิพกลับเลยเฮ้ย
ขนลงเลย
เฮ้ยมีทิปกลับมาเว้ย
เอ้ย
ทางที่ต้องการแล้ว
เอ้ยตรงนี้ work กว่าว่ะ ตรงนั้นสำนักสงฆ์
เราต้องไปทางนี้
แต่ตรงนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้แล้วนะ
ก็ก็ข้ามไงข้ามแล้วก็ไปไง ลองไหมล่ะ
โว้ ไปเลย go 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 ไปแล้ว ว้าว เฮ้ยรอยมีคนว่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกมีใครเข้ามา
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ย
มีคนมีคนมีคน
คนอยู่เหรอ
เออ
นี่รอยของพี่ใหญ่ ยันพาน้ำไปไม่ได้
ไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ เป็นสำนัก อันเดียวกันนั่นแหละที่เราเรียบขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นเขตอภัยทานนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างหน่อยนึง เนาะ
สกปรกอะ
อาบอะไรนะอาบอะไรนะ
อาป่า
อาบป่านี
อาป่า
่ วลีเด็ด
นี่หน้าแล้งนะครับก็เลย มีน้ำอยู่ไหลอยู่ประมาณนี้ครับ
แต่ก็สามารถแช่ได้
ใช่เล่นได้
แล้วก็ได้มีเครื่องเสียง
เฮ้ยทางนี้น้ำเยอะอยู่ครับ ใช่ เล่นได้เล่นได้นี่คือป่าดิบๆธรรมชาติป่าแท้ๆครับ
ที่ไหนเนี่ยตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้อ่าอะไรวะ
<laughs> ขอบบุญมาก ล้างเขียง
ร่อนทอง
เพราะว่าเราจะทำการประกอบ อาหารนะครับ
ที่ไม่ได้ประกอบมานาน
อืมซึ่งก็รู้อยู่แล้วต้องทำอะไรอ่ะไปดูวัตถุดิบก่อน
หมักหมักเนื้อก่อน
มีอะไรกัน หมดแล้วเนาะ
ทำแค่ลาบ
มีนี่มะม่วงไง
เออเออตำมะม่วงตำมะม่วงกุ้งสดโอเคนะครับเดี๋ยวเราจัดพื้นที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นไง
ยำมะม่วง
นี่เขียงเรา
ล้างเขียงสะอาดนี่พกสไลด์มา
อุปกรณ์พร้อมนะครับ
สักคำว่าจะรักจะหันใจรัก
เออเพิ่งรู้ว่ามนุษย์นี่วางไข่ในน้ำได้เว้ยเพิ่งรู้
เป็นสัตว์เลือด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 อุ่นหรือเลือดเย็นเลือดเย็นวะ
เลือดเย็นมากเลยตอนนี้
ดีดีสลาบนะครับ ซอยหอมอีกแล้วนะ ไม่มีผักบุ้งนะครับวันนี้ซอยหอมแทน ส่วนนี้ก็กำลังจัดเตรียม
โต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหารนะครับอันนู้นยังยังงงอยู่กับเตาอยู่นะครับ เนี่ยก็แค่นี้แหละครับ Nature Trip กลับมาแล้วนะครับ come back คะแนน หนึ่งผัดไทยสอง เนื้อย่างสาม ตำมะม่วงสี่
มีลาบ
ลาบห้า เครื่องดื่มเย็นๆ ห้าต่อไปเป็นการรีวิวนะครับ
เริ่มจากนี่ก่อนเลยพระเอกของเรา
เนื้อย่างอีกแล้ว
ว้าวให้ดูก่อนนี่
น้ำจิ้มก็ยังเหมือนเดิมนะครับสถานโลกา เป็นไงรสชาติ กี่โมงแล้วตอนนี้
เพิ่ม
ประมาณสี่โมงสามโมงครึ่ง
มันมีข้าวคั่วเพิ่มมา อร่อย
แปลกใหม่ไหม
แปลกใหม่แปลกใหม่เอานี้อร่อย
โอเคยังอร่อยอยู่นะพี่ต่อไปลาบ
ลาบ
อืม ผักไหมลูกโดดลูกโดด
อืมลาบลาบอร่อย
ผักผักด้วยลูกโดดกินเข้าไป
อืม อืม อื
โอเค
มอืมกินผักด้วย
ผัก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 
อื
ใส่มันหอย
ม
อือหือ
ใส่มันไอ้น็อตเหรอวะ
ยอด
ตำมะม่วง
ทำมะม่วง ไปขอเข้ามามะม่วง
มะม่วง
อ่า
โอ้ นี่ไง
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้สุดยอดเลยมะม่วง
อร่อย
เฮ้ย
กุ้งตักกุ้งไปด้วยเว้ย สุดเลยอ่ะ
อื้อหือ
กุ้งเหลือพี่
นี่เป็นเมนูใหม่ของเรานะครับ
ค่อยทำบ่
เมนูใหม่ครั้งแรก
ไข่
เมนูแบบจีนๆหน่อย
เออ
ไง
มาตรฐาน
โหดนะ
มาตรฐาน
มาตรฐานจริง
กุ้ง
ฝีมือไทย
เยี่ยม
กุ้งได้กุ้งได้กุ้งได้
อืม
กุ้งกินเลย
กุ้ง
กุ้งไงขี้เกียจปอกดีกว่า
อืม
เออ
อืม
สุดยอด
เกียดปอกกุ้งอร่อยไหม
มาตรฐาน
อร่อยไหม
เฮ้ยกุ้งอร่อยใช้ได้ไหม
อร่อยอร่อย
เอ๊ะภูมิใจเขาบอกอร่อยพี่
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมไม่ติดตามเขาได้ด้วย
เฮ้ยเครื่องเครื่องเครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่ม ชนหน่อยชนหน่อยเด้อ
เชียร์
โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขอ
อ่า
จัดการนะครับโอเคครับ นี่เคาะด้วยเคาะ โอเค
เฮ้ยขอจัดการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน
ไปวู้
ไปตักให้ด้วย ทำอะไรเนี่ย
เนื้อสับไม่มีกะเพราแต่จะทำกะเพรา
<laughs>
แต่ใส่พริกอันนี้ไม่เผ็ดเยอะเหรอวะหมดเลยเหรอพริกเยอะขนาดนี้เหรอพอพอมีแต่พริกนั่นเลย
นี่คือผัดพริกนะครับ
พริกเยอะอะไรเนี่ย
อย่างนี้แหละ
กะเพราพริก เฮ้ยใส่หมดเลยเหรอเชี่ยเผ็ดชิบหายเลยเดี๋ยวดิ
กูรู้ชะตากรรมเลยเฮีย
เชี่ยครึ่งอะ
สู้ต่อพี่อย่าหยุดดิสู้ต่อ
ไม่ใช่ออกมาก่อนเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ย
เชฟมันหลายคนเกินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่มันเยอะไปมันคนไม่ได้
ผมการันตีพริกนี้ไม่มีเผ็ดอะ
อืม
เฮ้ยพริกอันนี้นะขี้หนู
ขี้หนูธรรมดา ไม่เผ็ดอะ
มันต้อง
ขี้หนู
โอ้โหไม่เผ็ดเหรอวะ
พริกอีกนะเนาะ
ขี้หนูฝรั่ง เฮ้ย ใส่ไป เหี้ยแม่งหกเลยใส่
ยังเพิ่งยังไม่สุกเลย
เอ้าน้ำปลา มันกระปุกยาเนี่ย
มันใส่ขวดฟ้าทลายโจรวะ
เฮ้ยมันยังไม่สุกเลย
ยังไม่สุกยังไม่สุก
ยังไม่สุกเลยเดี๋ยวดิ
เอา
เฮ้ยซอสเขียวด้วยซอสเขียวได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ฝาเขียว
ใส่ไปใส่ไปเลยเหี้ย
นู่นนู่นฝาเขียวอยู่นู่น
เค็มมาก
มีอะไรใส่แม่งให้หมดอะ
ไหนวะ
มันกินยังไงวะไอ้เหี้ยชิ้นเบ้อเร่อเลย
นี่อะไรวะ ซอสนี่หว่า
ซอสฝาหอยไงเฮ้ยฝาเขียว
ซอสฉลากทอง
ได้ได้
นี่มัน กะเพรามันทำยากขนาดนี้เหรอวะ
เฮ้ยมึงชิมด้วยนะเว้ยหามใส่มัน
เอ้ย
เดี๋ยวมันเค็มเกินไปอีกนะ
เอ้ยนั่นแหละ
โอ้โหตวงตลอด
มันเยอะ
จอยลอยอะเชื่อเลย
<laughs>
เทเทไป
กูเห็นกูเห็นชิ้นนี้แล้ว ใครจะเคี้ยวเอาชิ้นนี้
เอาไปเทไป
หมดแล้วนะ
เออเทไป
เอาใส่ครกตำไหม อันนี้อะไรน้ำปลาปี๊บ
น้ำตาล อร่อย
โอ้ย
อ่า
แน่นอน
หวานอย่างนั้นเหรอ
โอเค เบาหวานแดกเลย
ได้
เดี๋ยวผมผัดกินเอง เดี๋ยวผัดกินเอง อันนั้นเหลือไว้
เออหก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 
ไงเอาไปหน่อยไหม
หกจะล้ม
ขาดเลย
ขาดอะไรบอกดิ
ผมจะลด
มันจืดจืดว่ะ
เออมันเยอะใส่เยอะ
มันเยอะเยอะ
จืดมันจืดจืดจริง
เห็นไหมบอกพี่บอมพี่บอยว่าควบคุมได้ไง
ใส่อีกน้ำปลา ซอส
กูว่ากูปิดกล้องก่อนดีกว่า
อะไร
เอา คัดหลังไมค์ดีกว่า
กินเลยอย่าไปคิดเยอะ
เมนูอะไรเนี่ยตั้งชื่อนี่
ผัดกะเพรา
มันไม่มีกะเพราสักนิดเลย
เออใส่ไปเลยเทหมด
เออ กินเข้าไป
มันลาบเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
อ้าวเสร็จแล้วไอ้ผัดผัก ไม่มีการรีวิวนะครับ
เออ
เมนูใหม่
เพราะอร่อยแน่นอน
อืม
เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งไหม
กุ้ง เมนูกุ้งลอยน้ำ
เฮ้ยเห็นกุ้งก่อนถ่ายเห็นกุ้งเห็นไหมเฮ้ยปล่อยดิอย่าจับดิ
เออกุ้งลวก
นี่ผมมีแล้วเอามา
ไม่ปล่อยปล่อยมันลอยดิ
เอ
มา
อ
บุฟเฟ่กุ้ง
บุฟเฟ่กุ้งอ่ะเหลือตัวหนึ่งให้พี่ตีแล้วกันครับ
มึงเอาโยนเข้าไปนี่ดูที่ว่ามันจะลอยไปหาใครอ่ะ
อ่ะลอยหาใครคนนั้นกิน
เปลี่ยนอะไรได้
เออ
ลายพี่บอย
ทำกันไปเรื่อย <laughs> สำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อน ใช่ไหมพี่ตี แพ็กเกจจิ้งกันกลับบ้านก่อน ตอนนี้ก็หกโมงตรง <laughs> ออกจากป่า เนาะกลับบ้านก่อนเนาะ สมาชิก ไป Nature Trip ฟู